สวัสดีค่ะพี่น้อง อ้ายแก้มยุ้ยลาวเรียกร้องมาอีกแล้ว ขาหมูอบ ขาหมูอบ เพิ่นว่า อ้าว โอเค จัดให้จ้าพี่น้อง แอนก็จะต้มน้ำ 45 นาทีจ้า เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นหมูอันเขาเอิ้นหยังเนาะ หมูบ่ค่อยแก่แหมพี่น้อง หมูบ่เฒ่าจั่งซี้นะ หมูอายุน้อยๆ จั่งซี้นะ เพิ่นเอามาอันนั้นนะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากลองกินแบบนี้เบิ่งว่าซั่น แอนว่ามันบ่คือดอก หนังมันบ่หลาย แอนว่าจั่งซี้ มันสิบ่กรอบหลายเด้อ ข้อยว่าจั่งซี้ แอนก็ต้มแล้ว แอนก็จะออกมาจิ้ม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 หนังให้พองเลยพี่น้อง ให้เขาเวลายามเฮาไปอบให้หนังพองๆ ที่จริงอะเอาไปอันตากไปผึ่งให้เขาแห้งจักหน่อยพี่น้อง หนังเขาจะได้พองสวยเวลาเฮาอบออกมาจ้ะ นี่ขาดบ่ได้เลยสำหรับแอนก็คือน้ำจิ้มนี่ล่ะ เอาไปเอามาอ้ายแก้มยุ้ยลาวติดใจน้ำจิ้มไทยเด้อพี่น้องเด้อ อบเสร็จแล้วจ้า อู้ย เหลืองก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าหนังมันบ่หลายแหมพี่น้อง มันยังน้อยอยู่เนาะ หมูน้อยเนาะพี่น้อง หมูอายุเนาะน้อยๆ น่ะ แต่อันมันก็กินได้อะพี่น้อง รสชาติก็แซ่บอยู่ แต่ว่าแอนว่ามันไขมันบ่หลายแหมพี่น้อง มันเนื้อแหม สำหรับแอน แอนว่าไขมันน่ะ มันต้องมีแทรกเนื้อแหน่ มันยังแซ่บ มันยังนุ่มพี่น้องเนี่ย อย่างตัวเนี้ยขาโต้ยอะ แทบจะบ่มีแบบว่าอันมันแทรกเลยพี่น้อง มันอันเนื้อแบบจั่งซี้แอนบ่ค่อยมักกินดอกพี่น้อง มันเป็นเนื้อคักโพดจ้า มันต้องมีมันแทรกแหน่จักหน่อย มันยังสิละมุนลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันยังสิแซ่บเนาะ เฮ้ย บ่ได้เว้า เตะเข้าโกยของหมด อันมื้อนี้ก็ต้มหน่อไม้พี่น้อง หลังจากไปเก็บหน่อไม้มาแล้วจ้า ก็ตอนนี้ก็กระเซิงกำลังต้ม เพิ่นก็บอกว่าอันอบหมูนำเด้อว่าซั่น ทั้งยากอบหมูทั้งต้มหน่อไม้พี่น้อง ไว้แต่อยู่ไว้แต่กินจ้า ซิมก่อน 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 ไอ้อันแก้มยุ้ยก่อน เนี่ย ส่วนเพิ่นมักเด้ เพิ่นว่า จ่งไว้ฉันแหน่เด้อนะ โอ้ย ซิมตอนเดียวหนึ่ง อย่าสิโพดโพอะไรเถาะ เลยว่าจั่งซี้ นี่ล่ะกินคู่กับน้ำจิ้มเอ้ย อ้ายแก้มยุ้ยขาดบ่ได้เลยพี่น้อง มาเริ่มกันเลยพี่น้องจ้า กระเซอะกระเซิง หน้าดำปี๋ปี๋ แดดออกคราวเดียวหนึ่ง ข้อยคือมาดำเร็วแบบพี่น้อง <laughs> หน้าแหม กินกับอันหมู กินกับอันต้นหอมแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่กี้แอนบ่กล้าลองกินเด้จ้าพี่น้อง ลองเอาไปกินเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่กล้ากิน แต่กี้แอนก็บ่เคยคิดจะกล้ากินเด้ บัดนี้กินไปกินมาแล้วแบบติดใจแหมพี่น้อง เอาอันหมูที่เฮาอบนี่ล่ะ กินกับอันหอมหัวใหญ่ สีใดก็ได้พี่น้อง แล้วแต่พี่น้องมัก แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มจั่งซี้แหม ที่เฮาตำแบบคือไทยนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่แซ่บดอกจ้า กินตักซื่อๆ รำคาญผัว ตักแหน่ ซิมแหน่ ซิมแหน่อยู่นั่นล่ะ ตักฟ้าวมันตักให้มันหมดเร็วๆ นั่น บ่ต้องมาบอกฉันกิน ก็ซิมแล้วก็บอกว่าเฮารู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮากินสไตล์ของไทยจั่งซี้นะ อันใดแซ่บ อันใดบ่แซ่บเฮาก็ฮู้เนาะ เอ้ย สิแม่ข้อยกินอันปาปริก้าเอาไปเผากับอันอิหยัง ไอ้ไปปั่นใส่กับหัวหอม ส่ำนั้นแหละก็ใส่เกลือ มันสิแซ่บหยัง มันสิสู้น้ำจิ้มก็ได้ ผงชูรสข้อยก็มี <laughs> ทั้งบักนาวพี่น้อง ทั้งเกลือ ทั้งน้ำปลาเนาะ เอ้ย มันสิหยังสิมาสู้น้ำจิ้มข้อยได้ ข้อยซิมเข้าไปแล้วข้อยก็บอกว่า เอ้ย มันบ่แซ่บเด้อ ข้อยว่า ข้อยสิตักคืนให้ลาวเลย มันบ่แซ่บอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มเขาก็คือน้ำจิ้มเขาหั่นล่ะ มันบ่จี๊ดจ๊าดคือน้ำจิ้มบ้านเฮาจ้า แต่สำหรับเพิ่นน่ะ เพิ่นก็นั่งกินอัน อยู่กับอันขนมปังล่ะ เพิ่นว่า โอ้ย มันก็คนละแนวพี่น้อง มันก็กินบ่คือกัน ลอง ลอง เธอต้องลอง เธอต้องลอง ว่าซั่น กินหมูกับขนมปังปานนี้แหม โอ้ บอกแฟนว่าเราจะกินอย่างนี้ทุกอาทิตย์ไม่ได้นะผัวนะ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างพึ่งออก พึ่งออก <laughs> พี่น้องเอ้ย อันขานี่ ขาหนีบนี่สีกันพอแฮงแล้วเด้อพี่น้องจ๋า แต่อยากหัว ก็เลยบอกว่า อย่า อย่า อย่าดุคักปานนี้เด้อ ข้อยว่า มันสิบ่รอดเด้ทั้งสองคน แต่ปานนั้นก็อยากให้แต่เมียลดความอ้วน อันแอนจ่มว่าแอนปวดเข่ากับปวดอันข้อขาพี่น้อง เธออ้วนนั่นล่ะว่าซั่น เธอต้องลดความอ้วน เธอต้องลดความอ้วนว่าซั่น แต่เพิ่นก็ลดบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเวลาการทำงอกทำงานเพิ่นมันบ่ได้จ้า แต่เพิ่นก็เป็นห่วงแอน เพิ่นก็บอกว่า ถ้าบ่จำเป็นเธอก็ลด ก็เลยบอกว่า โอ้ย ฉันกินหยังฉันก็แซ่บแหมเธอ เลยว่าจั่งซี้ เออ ลาวก็บอกว่าพยายามลด ลาวว่าจั่งซี้ มันสิยากมันลำบากเธอนั่นล่ะ เพิ่นว่า นั่นน่ะ เป็นห่วงเฮา แต่ว่าชวนเฮากิน แต่แม่นอิหยังก็บ่ฮู้ มันก็เป็นตาแซ่บก็อยากกินนำเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิห้ามอกห้ามใจได้ สุดท้ายก็เอาหน่อไม้ต้มนี่ล่ะ ข้อยมากินนำแจ่วก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า